สวัสดีครับสวัสดีครับผมชวลิตนะครับ กระบี่มือหนึ่งและยูสองนะครับมาบอกท่านว่าเราไม่หยุดเปิดบริการทุกวันทุกวันทุกวันนะครับเพื่อนๆครับ ที่โชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตช่อง CHAWALIT CAR นะครับ นะท่านไหนที่กำลังจะไปเที่ยวไหนนะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับนะฮะนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่โชว์รูมของเรานะครับเปิดบริการทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดเลยนะ โชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตเปิดตามปกติเลยตั้งแต่8โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะเมื่อเช้ามีคนมาจองรถแล้วนะครับ ครับก็มาทุกวันเลยนะครับใครอยากจะมาเที่ยวโชว์รูมเรามาได้เลยนะครับเรามีพนักงานดูแลท่านอยู่นะครับคอยรับจองท่านอยู่คอยเปิดรถให้ท่านดูนะครับมาลอง test ได้เลยนะครับเพื่อนครับนะครับ นะนี่รถสวยๆเพียบเลยเพื่อนๆลองดูนะฮะใครหารถพวก Honda HRV นะโอ้โหมา ไม่ 30,000 40,000 50,000 HRV ที่นี่เยอะที่สุดแล้วนะฮะเยอะมากๆสวัสดีครับใครนะ
เกมบอกว่าโชว์รูมสวยมากครับ คุณเกม
พี่เกมสวัสดีครับพี่เกมครับ HRV นะฮะใครยังไม่ไปเที่ยวปีใหม่นะฮะมาชมรถเราได้เลยนะอยู่ตรงข้าม ฮะ ไม่เป็นไร ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายานะครับ ใคร ไหนอยู่ตรงไหนอะ ใครบอก อ๋อเหรอเดี๋ยวบอกเขารอแป๊บนึงนะแป๊บนึงพี่ผมไลฟ์สดอยู่นะฮะ นะครับ ครับแป๊บนึงนะฮะโทรหาเขาก็ได้นะฮะ ครับ Honda HRV เรามีเยอะมากๆเลยนะครับไม้30,000 40,000 50,000มีทุกสีเลยฮะเทาดำสีดำนะครับเพื่อนๆนะ มาหาที่นี่จบ ครบ ทุกอย่างนะฮะนะครับเพื่อนๆครับ HRV เยอะมากแล้วก็ CHR นะครับอันนี้ก็น่าใช้นะฮะนะครับเป็น SUV ขนาดใหญ่นะครับ MG ZS นะครับMG HS MG ตัวใหญ่ HS นะครับ Plug-in Hybrid นะฮะ 30,000 โลเอง 30,000 โลเอง Plug-in Hybrid นะครับรถสวยมาก 500,000 ต้นๆเองป้ายแดงล้าน2ล้าน3นะครับ นี่ก็โอ้โหเนี่ย Suzuki นะครับ Suzuki XL7 นะฮะสวยๆเลยนะฮะ 40,000 50,000 โล 50-60,000 โลนะฮะ Subaru XV นะฮะสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆฮะ กระบะนะครับอันนี้เป็นกระบะ4ประตูนะเพื่อนๆฮะกระบะ4ประตู นะครับ Vigo VN Turbo Cab นะฮะ Isuzu Cab Mazda Cab นะฮะ4ประตู Cab 4ประตูนะฮะเพื่อนๆฮะเรามีรถด้านหลังแล้วก็มีรถให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับไปดูด้านหลังกันดีกว่านะฮะเพื่อนๆฮะ ยังไงก็อยากจะให้เพื่อนๆลองมาเยี่ยมชมโชว์รูมเราดูนะครับเพื่อนๆครับ ถ่ายให้เห็น ด้านหลังนะฮะสวยๆเพื่อนๆฮะนะครับ นะรถเรามีให้เลือกเยอะแยะเลยนะฮะกว่า200 คันเพื่อนๆครับนะฮะ เพื่อนๆมาเยี่ยมชมโชว์รูมเราได้เลยนะครับเพื่อนๆครับเราอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายานะครับตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายานะครับเพื่อนครับจาก HRV CRV อยู่ CRV ข้างบนตึกแล้วก็มีนะฮะแล้วก็ MU-X อยู่บนตึก CRV อยู่บนตึกหลายคันแล้วก็ Innova สีดำนะครับมีเบนซ์นะฮะ มีเบนซ์มีอะไรพวกนี้นะฮะอยู่หลายคันอยู่ นะครับเดี๋ยวพาท่าน เยี่ยมชมโชว์รูมนะฮะวันนี้นะฮะ เยี่ยมชมโชว์รูมนะครับเพื่อนๆฮะนะครับ เนี่ย CR วง CRV ก็มีอยากให้เพื่อนๆมาลองดูนะครับนะฮะสวยๆ CRV Mazda CX-5 นะฮะเพื่อนๆฮะ นะครับ Mazda CX-5 แล้วก็ MG ZS นะฮะสวยๆเลยนะครับ MG ZS สวยๆเลยโทรคุยกับเขาเดี๋ยวทีม MG ZS สวยๆเลยนะครับ Mazda CX-5 มีทั้งเบนซินและดีเซลเลยนะครับนี่เบนซินนะฮะนะครับสีขาวสีเทาเนี่ยไม่ 60,000 กิโลเอง นะฮะ เบนซ์ GLA นะฮะเบนซ์ GLA ภาพชัดนะ เบนซ์ GLA 200อย่างเงี้ยนะฮะ นะครับปี 2019 นะฮะ 888,000 บาทเลขไมล์ 80,000 กิโล
รถที่จะมาบ่ายโมง พอดีผมไลน์ให้คุณพ่ออยู่ครับ
แป๊บหนึ่งบอกว่ารอแป๊บหนึ่งนะครับรถสวยๆเลยนะฮะ
เพราะว่า
นะครับ
รถที่จะมาบ่ายโมงแต่ว่ารถผมเลย ปกติอยู่
นะเนี่ย Mazda CX-8 นะฮะโอ้โห นะสวยๆเลยนะเนี่ย 700,000 กว่าบาทเอง Mazda CX-3 เนี่ยถ้าคุณหาตระกูล Mazda CX-3 CX-5 CX-8 นะที่นี่มีให้เลือกเยอะมาก Honda CR-V ทั้งเจนใหม่เจนเก่ามีเยอะนะครับเพื่อนๆครับ Volvo เราก็มีนะฮะเพื่อนๆฮะ Volvo เราก็มีนะเพื่อนๆนะฮะ Volvo นะครับ พาเพื่อนๆเดินชมโชว์รูม Volvo S90 นะฮะ S90 นะฮะปี 18 นะครับเครื่องยนต์ดีเซลด้วยไมล์ 150,000 กิโลไมล์ 150,000 กิโล 900,000 นะครับ 949,000 บาทรถสวยมากนะฮะ Volvo S90 ดีเซลรุ่นนะฮะโมเมนตัมนะครับ ประหยัดน้ำมัน 19.7 20 กิโลลิตรนะครับสวยๆเลยนะฮะนะครับเครื่องยนต์ D4 นะครับดีเซลนะครับโคตรประหยัดน้ำมันขับโคตรดีป้ายแดง3 ล้านกว่าวันนี้เหลือเพียงแค่นะครับ ถูกมากเหลือเพียงแค่ 949,000 บาทขอพาไปดูข้างบนหน่อยนะฮะ เพื่อนๆท่านไหนมาเยี่ยมชมเราแล้วนะฮะมาเยี่ยมชมเราหน่อยนะครับ เรามีรถให้เลือกเยอะจริงๆนะฮะด้านบนเราก็พอมีรถอยู่นะครับ ปีใหม่ไม่ไปเที่ยวไหนปีใหม่ถ้าเกิดเพื่อนๆยัง ไม่ไปเที่ยวไหนยังไม่มีรถใช้นะฮะเรามาเดินดูเล่นๆดูโชว์รูมเรามีรถให้เลือกหลากหลาย ครับตั้งแต่รถเก๋งกระบะ ตู้ นะครับ นี่ครับเพื่อนๆฮะอินโนวา นี่ด้านบนโชว์รูมเรานะฮะอินโนวาเพื่อนๆฮะ สวยมากฮะอินโนวา ปี18นะฮะปี18อินโนวาเครื่องดีเซล 2,800 cc สีดำไมล์แสนกิโลเคยตั้งไว้ 619,000 บาทวันนี้เหลือ 510,000 ไอ้588,000 บาทเอง588สีดำนะฮะเหลือคันสุดท้ายแล้วสีดำนะครับ ตอนนี้เหลือสีขาวกับสีดำ อันนี้ CRV เครื่องดีเซลเหมือนกันนะฮะเพื่อน CRV เครื่องยนต์ดีเซล ปี17นะฮะตัวท็อปเลย เกียร์ออโต้ เครื่อง 1,600 ตัวท็อปเลย 1.6 ออโต้ 4 wheel เลยนะฮะน่าใช้มาก ราคาป้ายแดงโคตรแพงเลยนะ 1.7 ล้าน วันนี้หล่นลงมาเพียบเลยนะเหลือเพียงแค่ 765,000 บาทเองนะฮะเพื่อนๆนะฮะหายไปล้านหนึ่งนะเครื่องยนต์ดีเซลไมล์ 140,000 ไมล์ 140,000นะครับตัวท็อปที่สุดของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เพื่อนๆน่าใช้มากนะครับ รถครอบครัว PPV นะฮะเป็นพวก นอกจาก ปาเจโร่แล้วนิสสันเทอร่าแล้วนะครับเราก็มี Isuzu Mu X ให้คุณนะฮะสีบรอนซ์เงินนี่นะครับ เครื่อง 1,900 cc นะฮะเครื่อง 1,900 cc นะครับ สวยมากนะฮะสีบรอนซ์เงินปี 17 รุ่นฉลอง 60 ปีของ Isuzu นะฮะในประเทศไทยนะครับเพื่อนๆครับ เลขไมล์140,000เลขไมล์ 140,000เกียร์ออโต้เครื่อง 1,900 นะครับรถสวยมากนะครับ ราคา Isuzu คันนี้ก็ Isuzu Mu X ก็อยู่ประมาณ 679,000 บาท 679 ปาเจโร่สปอร์ตเรามีอยู่ 2-3 คันนะเพื่อนๆนะสีดำคันนี้ จัดโปรจาก 788,000 บาทรถปี 18 ไมล์แสนโล 788 เหลือ 688 ลดไปแสนหนึ่งเหลือ 688 ขับเคลื่อน 2 ล้อไม่ใช่ 4 wheel นะขับเคลื่อน 2 ล้อเกียร์ออโต้ ขอบคุณครับพี่ส่งครับขอบคุณมากครับ นะครับพี่สมคิดเหรอครับพี่สวัสดีครับอยู่รัฐอะไรครับพี่อยู่รัฐอะไรครับ อยู่รัฐอะไรครับพี่นะฮะพี่สมคิดครับนะฮะสวัสดี FC อเมริกาด้วยครับ นี่ก็อีกคันหนึ่งนะฮะเป็นปี 17นะครับเพื่อนๆครับปี 17 649,000 บาทนะครับเลขไมล์แสนโล ตัวปาเจโร่สปอร์ตขับเคลื่อน2ล้อนะครับ 649,000 บาท 649,000 บาทปี 17เลขไมล์แสนกว่ากิโลเองนะครับสวยมากนะครับปาเจโร่สปอร์ตนี่นะเพื่อนๆลองดูนะครับน่าใช้น่าเป็นเจ้าของ นะครับใครหาอยู่มาจัดมาจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ เดี๋ยวด้านบนเราจะเอารถมาจอดเยอะๆเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างต่อ ปีใหม่เราไม่หยุดนะเพื่อนๆนะเราประกาศเลยนะคลิปนี้เราผมมาทำคลิปว่าปีใหม่เราไม่หยุดฮะ
เดนเวอร์รักเดนเวอร์
เดนเวอร์โอ้เดนเวอร์เพิ่งไปจัดมวย ONE Championship มานะ ฮะ เดนเวอร์ด้วยโอ้เดนเวอร์เขาบอกพี่สมคิดเขาบอกเดนเวอร์อากาศมันอยู่ที่สูงเนี่ยฮะอยู่บนภูเขาอากาศ ความกดอากาศมันต่ำหรือสูงไม่รู้หายใจยากจริงไหมพี่เขาบอกหายใจยากจริงไหมฮะนะครับ เขาบอกอากาศ อยู่บนที่สูงนะฮะ
คุณเปิ้ลถามว่าร้านอยู่แถวไหนครับ
สวัสดีครับพี่เปิ้ลครับ
ร้านอยู่แถวไหน
เราอยู่นะฮะเราอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายานะครับ อยู่แถวศาลายาพุทธมณฑลสาย 5นะครับ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายานะครับเพื่อนเพื่อนครับ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายานะเพื่อนๆนะครับ นะฮะตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายานะครับ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับชื่อ CHAWALIT CAR รถบ้านคุณชวลิตนะครับเพื่อนๆครับในด้านหลังเรามีรถให้เลือกเยอะแยะเลยครับเพื่อนๆครับนะฮะ ให้เพื่อนๆมาเที่ยวชมเรานะฮะ ผมชวลิตวณิธนานันท์ครับกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองมาไลฟ์สดบอกเพื่อนๆว่ารถของเรามีรถให้เลือกเยอะแล้วก็รถของเรานะครับ พร้อมเสิร์ฟให้กับเพื่อนๆทุกวันทุกวันทุกวันเลยนะครับ เพื่อนๆอยากได้รถอะไรลองมาเยี่ยมชมดูนะครับมีหลากหลายนะตั้งแต่เก๋งเล็กเก๋งใหญ่อะไรพวกนี้นะฮะเยอะแยะไปหมดเนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนๆอเมร่าเนี่ย20,000 โลตัวท็อปเนี่ยฮะอเมร่า20,000 โลตัวท็อป4ถ้านะ3ปลาย3ปลายนะฮะ นี่ก็รถแปลกๆฮุนได เวลอสเตอร์สวยๆเลยนะฮะฮุนไดเวลอสเตอร์ นะครับเกียร์ออโต้นะครับนะสวยมากป้ายแดงล้านกว่ารถเท่มากเลยนะครับ ป้ายแดงล้านกว่าวันนี้ผมทำราคาสุดพิเศษจาก399ลดให้100,000เหลือ299ไม่160,000มาด้า CX-5 นะฮะเครื่องยนต์ดีเซลโอ้โหสวยๆเลย ปี 18นะฮะ648,000 บาท648,000 บาทนะครับ นิสสัน X-Trail Hybrid นะมีให้เลือกเยอะแยะเลยครับเพื่อนๆครับ มีตั้งแต่ใบ 70,000 100,000 แสนกว่านะฮะมีอยู่3คันนะ X-Trail Hybrid เอาผาดนะฮะตัวท็อปสุด Executive Lounge Exclusive Lounge นะฮะตัวท็อปสุดออกห้าง5ล้านกว่าปี17ไมล์แสนโล ตั้งไว้1.99 ล้าน1.99 ล้านไมล์แสนโลนะครับป้ายแดง5ล้านกว่า5ล้าน4นะฮะนะครับ Hyundai H1 นะฮะโอ้โหสวยๆเลย ป้ายแดงก็ล้านห้ากว่า ปี20 ปี20นะฮะให้ปีอะไรนะจำได้ปี22นะ
22
ปี22นะป้ายแดง
ไป40,000
ประมาณล้านห้ากว่าไมล์40,000กิโลเองฮะไมล์40,000กิโลวันนี้เหลือเพียงแค่นะครับผมตั้งไว้1,088,000 บาท1,088,000 บาทรถปี22เลยนะเพื่อนๆครับ
ได้ที่เปิดไฟฟ้าเป็นที่ขึ้น
ได้เรียกว่าได้ที่ขึ้นประตูไฟฟ้าด้วยนะครับ คันนี้ติดจองแล้วมันเหลืออีกคันหนึ่งนะฮะนิสสันโนตนะฮะนี่
คันนี้เหลือ
คันนี้ยังเหลืออยู่นะฮะ นิสสันโนตได้กว้างได้ใหญ่ได้ประหยัด 60,000 โล 60,000 โลตัวท็อปนะครับปี19ปี19 60,000 โลนะครับ 299,000 บาทเอง น่าใช้มาก299เพื่อนๆนะฮะ นี่นะใครอยากได้ตัวนี้ก็มาเอาไปนะฮะ Xpander รถ crossover 7 ที่นั่งเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีสีบรอนซ์เงิน 40,000 กิโลนะฮะ 40,000 กิโล 519,000 บาทรถปี 21รถปี 21 40,000 กิโล 519,000 บาทป้ายแดง 850,000 ป้ายแดง 850,000 เหลือ 519 ปาเจโร่สปอร์ต
สนใจ H1 สนใจ H1 สนใจ
ครับผมสวัสดีครับ
H1 คุณดอกฟ้า
ใครนะ
ดอกฟ้า
พี่ดอกฟ้าสวัสดีครับสนใจจองได้เลยนะฮะ 087-757-5757 หรือจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะครับโทรมาได้เลย 087-757-5757 นะครับผมอยู่บริการให้ท่านทุกวันทุกวันทุกวันโทรมาหาผมได้เลยนะครับผมรอรับสายท่านอยู่ครับนะฮะปาเจโร่สปอร์ตครับพี่ดอกฟ้าครับนะฮะ ปาเจโร่สปอร์ตนะฮะสวยสวยเลยนะฮะนะครับ ปี 2021 ปี 2021 เลยคันนี้นะฮะ 80,000 โล 80,000 โล เคยตั้งไว้ 838,000 บาทวันนี้เหลือ 799 พอ 799 เพื่อนๆนะครับตัวท็อปกับเครื่อง2ล้อนะครับ รถปี 21 รุ่น minor change แล้วหน้ากระจังนะฮะหน้ากระจัง2ชั้นนะครับสวยงามมากเพื่อนๆฮะ หน้ากระจัง2ชั้นปาเจโร่สปอร์ตนะครับ ฮุนได H1 อีกคันหนึ่งนะราคาย่อมเยาวลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ ราคาย่อมเยาวลงมานิดหนึ่งนะครับกับฮุนได H1 คันนี้ปี 18 ไมล์แสนกิโลไมล์แสนกิโลเคยตั้งไว้788วันนี้เหลือ 769,000 บาทพอเอาไปเลย769เอาไปใช้กัน769ไมล์แสนโล
Xpander ซื้อสดเมื่อกี้เท่าไหร่ครับ แอนนา
500,000พี่อนนาสวัสดีครับ 519,000 บาท 519,000 บาทรถโคตรสวยเลยนะครับ 519,000 บาทนี่เลขทะเบียนจริงอยู่นี่เลย
ทะเบียนมงคลด้วย
นะอะไรนะ
ทะเบียนมงคล
ทะเบียนมงคลทะเบียนดีนะฮะ963นะฮะนะครับ ทะเบียนศาสตร์เลขสวยนะฮะนะฮะถ่ายหมุนให้ก็ดูหน่อยนะครับ
519 พี่
สวัสดีครับอะไรนะฮะ
519พี่
519,000 บาทครับ 519,000 บาทเลขไมล์ 40,000 กิโลมือเดียวป้ายแดงออกห้างรับประกันให้คุณ1ปี 20,000 กิโลรับประกันให้คุณ1ปี 20,000 กิโลเลยคันนี้นะฮะรถมือเดียวเลยนะฮะ 40,000 กิโลแท้ๆสีบรอนซ์เงินสวยมากนะครับนะฮะ 519,000 บาทรถปี 21นะฮะตัวรองท็อปนะตัว GT นะเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีตัว GT นะครับเอาคันนี้ต่อ ตะกี้ใครอยากดูฮุนไดนะพี่ดอกฟ้า นี่หมุนให้ดูนะฮะพี่ดอกฟ้าครับฮุนได H1 1.55 ล้านไม่ขายวันนี้ป้ายแดง1.55 ล้านไม่ขายรุ่นเนื้อรุ่น Elite NS นะฮะรุ่น Elite NS ป้ายแดง1,550,000โดยประมาณนะฮะวันนี้ลดสุดพิเศษเหลือเพียงแค่นะครับ800,000เอ้ยล้านกับ88,000 บาท
ยางปี24มิชลิน
1,088,000 บาทนะฮะยางปี24เลยนะครับยางปี24เลยรถสวยจัดเลยเพื่อนๆนะฮะ รถสวยจัด 40,000 กิโล 40,000 กิโลนะครับ 40,000 กิโลนะฮะเพื่อนๆฮะ 40,000 กิโลนะผมว่าจะเอาคันนี้ไปเที่ยวปีใหม่นะฮะวันที่1เนี่ยนะครับเพื่อนๆฮะถ้าเพื่อนๆจองก็จองก่อนได้ก็จะเอาคันนี้ไปเที่ยวปีใหม่นะครับเพื่อนครับสวยมาก
พี่วีรพันธ์บอก Excel ราคา
X-Trail 404,000 X-Trail มันมีปี17นะฮะ425,000 บาทปี18 444,000 444,000 ปี18ปี17 425,000 บาทนะครับเป็น X-Trail ไม่อยู่ประมาณมี 70,000 แล้วก็100,000แล้วก็แสนต้นๆนะฮะนะครับมาเลือกเอาได้มันมีทั้งหมด3คันนะฮะนะครับ Xpander คันนี้ก็สวยนะฮะเพื่อนๆฮะ ไมล์หมื่นโลรุ่น minor change นะฮะสีบรอนซ์ก็มีสีดำก็มี Xpander คันนี้ก็สวยนะครับไมล์ 15,000 โลเองนะฮะคันนี้ปี 22คันนู้นปี 21 สีบรอนซ์เงินปี 21คันนี้ปี 22 นะครับเกียร์ออโต้รุ่นเดียวกันเลยนะรุ่น 1.5 GT นะฮะ นะครับคันนี้อยู่ที่คันนั้นอยู่ 519,000 คันนี้อยู่ 559,000 บาทแพงกว่า 40,000 นะครับ
คุณหมูบอกว่าขอดูเอาผาดหน่อยครับ คุณหมู
เอาผาดใช่ไหมฮะเดี๋ยว เอาผาดเดี๋ยววันนี้คนเราน้อยนะฮะวันนี้คนเราน้อยเดี๋ยว ผมไลฟ์สดช่วงบ่ายๆแล้วกันนะเดี๋ยวเปิดให้พี่หมูดูนะครับนะขอเป็นช่วงบ่ายๆนิดนึงนะครับวันนี้คนเราน้อยนิดนึงนะครับเพื่อนๆครับนะฮะเพราะว่าเด็กๆก็หยุดไปหมดแล้ววันนี้ผมอยู่กับน้องๆอีก 2-3 คนเองนะครับต้องขอกราบขอโทษพี่หมูด้วยนะครับพี่หมูครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะพี่หมูนะครับอ่ะให้เขาดูอาผาก็ถ่ายภายนอกให้เขาดูก่อนพี่หมูดูภายนอกก่อนเลยพี่หมูครับรุ่นนี้เป็นรุ่น Exclusive แล้วพี่ออกห้างเนี่ย5,400,000 บาทเป็นรถปี 17 เลขไมล์แสนกิโลนะครับบอกให้เลยว่าเจ้าของเป็นใครเจ้าของเป็น บริษัทใหญ่นะบริษัทที่ทำลูกแม็กนะฮะลูกแม็กกล่องสีเขียวๆกับขาวๆฮะนี่เป็นรุ่นพี่ผมเองนะลูกแม็กบริษัทเขาอยู่สี่พระยาผมเคยตั้งไว้2.39 ล้านวันนี้ลดเหลือ 190,000 1,990,000 บาท 1,990,000 บาทเป็นรุ่น S10 แล้วเป็นรุ่นสุดพิเศษปอกไฟฟ้าหมดเลยนะฮะเป็นหนังแนปป้าหนังพิเศษนะครับและเป็นภายในเป็นหรูหรานะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะดูให้ดูช่วงบ่ายๆแล้วกันนะพี่นะครับ ครับผมต้องไปหยิบกุญแจอีกทีหนึ่งนะครับพี่ๆนะครับพี่ๆครับ นะอ้าวเดี๋ยวคันนี้ต่อ วันนี้อะไรครับ นี่ครับเพื่อนๆนะฮะนี่ คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งนะที่เพิ่งได้มานะครับเพื่อนๆฮะ อินโนวาสีข้างบนเป็นสีดำตะกี้บนตึกเป็นสีดำคันนี้สีขาวมุก 58,000 โลปี 20 ปี 20 58,000 โลนะฮะ 2.8 ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ 2.8 ดีเซลนะครับรุ่น G นะฮะรุ่นรองท็อปนะครับรุ่นคริสตานะครับอินโนวาคริสตานะครับป้ายแดงประมาณล้าน2 ล้าน3วันนี้เหลือเพียงแค่เพื่อนๆฮะนะครับ เหลือเพียงแค่ 675,000 บาทไม่ 58,000 โล 58,000 โลสีขาวมุกมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ รถสวยมากเลยนะครับไม่เคยชนนะครับ 58,000 โล นะครับถ่ายข้างนอกหน่อยเด็ถ่ายหมุนๆหน่อย อะไรนะฟัง ว่าไงนะ อ๋อไม่หรอกไม่ต้องซีเรียสเลยมองไม่รู้หรอก รถสวยๆเลยนะฮะเพื่อนๆฮะนะครับสวยมากนะฮะบอกให้เลยว่าน่าเป็นเจ้าของ Innova Crysta 2.8G นะฮะนะครับโอ้ยไม่ต้องห่วงแต่รถทุกนี้เราขายไปแล้วนะขายแล้วนะครับขายแล้ว ขายแล้วนะฮะ นะครับนี่กำลังจะปล่อยเนี่ยปล่อยกำลังจะปล่อยกำลังจะปล่อย นี่ไงลูกค้ารอปล่อยรถอยู่นะฮะพอดีติดไลฟ์สดอยู่นี่พี่นิดมาแล้ว พี่นิดกำลังจะปล่อยพี่นิดมารับรถแล้วนะครับ พี่นิดครับ เชิญเลยฮะ พี่นิดมาเลยเชิญเลยครับ พี่นิดโอ้โหสามารับรถ พี่นิดสวัสดีครับ เหรอพูดคุยหน่อยได้ไหม พี่นิดออกกล้องได้ไหมจ๊ะ <laughs> นิดหนึ่งนะพี่นิดนะฮะเดี๋ยวรับประกันให้เลย1 ปี เครื่องเกียร์ด้วยแล้วก็แบตเตอรี่ด้วยนี่ครับเจ้าของตัวจริงพี่นิดมายืนรอแป๊บหนึ่งวันนี้คนน้อยหน่อยสวัสดีครับพี่นิด
ไม่เป็นไรรอได้ตามสบายเลย
มาจากกาญจนบุรีเลยนะพี่นิดเปิดร้านขายอาหารสัตว์ที่ปิดก่อนได้ไหมเดี๋ยวมันเข้ากล้อง นี่เขาดูไลฟ์สดเราอยู่
โอเค
นี่พี่นิดเป็นลูกค้าตัวจริงเลยนะครับนะฮะ
เป็นFC
เป็น FC เลยมาซื้อรถวันนี้มาซื้อรถอะไรนะครับ
บอกไปได้Civic Hybrid ค่ะ
พี่นิดไปดูเลยพี่นิดไปเดี๋ยวพาพี่นิดไปดูพี่นิดขอบคุณมากๆขอโทษที่ให้รอนะพี่นิดนะ
ไม่เป็นไรค่ะตอนแรกแจ้งน้องมาว่าบ่ายโมง
พี่นิดมาก่อนตอนแรก พอดีเขาตอนแรกพี่นิดเป็นลูกค้าจริงๆเลยนะฮะ มีไม่ได้เตรียมลูกค้าเลยนะครับตอนแรกแจ้งน้องชอนลูกชายไว้บ่ายโมงตรงมาออกรถเผอิญมาก่อนนะฮะเผอิญมาออกก่อนนะคันนี้เลยครับพี่นิดฮะ รับประกันให้พี่นิดเลยนะฮะ1 ปี 10,000 กิโลเครื่องเกียร์แล้วก็ แบตเตอรี่ไฮบริดด้วยนะครับพี่นิดนะนี่พูดออกสื่อเลยพี่นิดนะฮะ พี่นิดยืนตรงนี้เลยครับนี่เจ้าของรถอยู่นี่แล้วครับนะฮะขอบคุณมากๆเลยรถสวยมากเลยนะฮะ ถูกใจไหมพี่
ใจค่ะ
นะครับนะฮะ นี่เป็นเอ๊ะพี่เปิดร้านอยู่ที่ไหนนะฮะ
อยู่ที่เมืองกาญค่ะอำเภอทองผาภูมิ
เดี๋ยว นี่มาจากกาญจนบุรีเลยนะครับ FC อยู่ที่ไหนนะพี่ร้านพี่
อยู่ที่อำเภอทองผาภูมิค่ะ
อำเภอทองผาภูมิเลยนะครับนะฮะขายอะไรอยู่นะพี่ทิศ
เป็นอาหารสัตว์ค่ะเป็นเพทช็อปเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์แล้วก็อาหารครบวงจรค่ะ
เป็นอาหารสัตว์ เพชรช็อป โอเคชื่อร้านอะไรครับพี่จ๋า
หินดาดอาหารสัตว์ค่ะ
หินอะไรฮะ
หินดาดอาหารสัตว์ค่ะ
หินดาดอาหารสัตว์เพื่อนๆนะเพื่อนๆชาติไหนนะฮะ
เป็นชื่อตำบล ค่ะ
มีเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงสุนัขนะไปอุดหนุนพี่นิดได้เลยนะครับหินดาดอาหารสัตว์นะฮะขายอาหารอะไรบ้างนะพี่
ทุกอย่างค่ะเป็นค่ะเป็นทั้งสัตว์เศรษฐกิจแล้วก็สัตว์เลี้ยงค่ะ
ทุกอย่างเลย โอ้โหมีอะไรบ้างนะที่ขายอยู่ก็คืออาหารด้วยแล้วก็อุปกรณ์ด้วย
ก็มีพวกอุปกรณ์ยาแล้วก็เป็นพวกใช่ค่ะอาหารสัตว์
ยาด้วยโอ้โหเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆท่านไหนมีเลี้ยงสุนัขอยู่แถวแถวกาญจนบุรีนะครับแถวแถว อะไรนะ
อำเภอทองผาภูมิค่ะ
อำเภอทองผาภูมิหรือจังหวัดใกล้เคียงนะฮะ ไปซื้ออาหารสัตว์พี่นิดผมด้วยนะครับนะ FC ครับนะฮะ
ขอบคุณ
ฝากด้วยนะครับนะฮะวันนี้พี่นิดมาออกรถผมขอให้พี่กิจการรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ทำมาค้าขายดีๆผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้พี่แล้วก็แบตเตอรี่ไฮบริดให้พี่1
ค่ะ
ปีเลยนะฮะมีปัญหาอะไรเข้ามาหาเรานะครับนะฮะเราจริงด้วยความจริงใจซื้อรถที่นี่สบายใจไหมพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะสบายใจค่ะ
นะฮะสบายใจนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบว่าอยู่ในสื่อเนอะเราก็ไม่ทำให้เสียอยู่แล้วใช่ไหมคะลูกค้าก็จะมีความมั่นใจ
เออ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับแล้วยิ่งผม
ค่ะ
CEO เองมาไลฟ์เองน่าเชื่อถืออยู่แล้วนะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
รู้จักที่นี่ได้ไงครับพี่นิดฮะ
อ๋อนี่ก็ตามดูมานานแล้วค่ะหลายปีแล้วค่ะตั้งแต่อยู่ที่เดิมค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ก็ทำงานไปเปิดทิ้งไว้ก็ดูไลฟ์สดไปเรื่อยๆดูเพลินๆ
เปิดทิ้งไว้ก็เชียร์ ดูกับผม
อ่ะ
เจอผมเรื่อยๆนะแล้วทำไมถึงมาเลือกซื้อที่นี่อ่ะพี่นิดครับเพราะอะไร
ค่ะใช่ รถสวยค่ะแล้วก็
รถสวย
มั่นใจ
มั่นใจเนอะมั่นใจนะ
มั่นใจก็เห็นแบบว่ามีพี่ๆเขามาซื้อเยอะ
อ๋อมีคนมาซื้อเยอะแล้ว
ค่ะก็ตามก็รีวิวก็โอเคค่ะ
บอกต่อ ผมขอบคุณมากๆเลยครับพี่
ค่ะ
วันนี้ต้องกราบขอบคุณพี่ขอโทษทีนะที่ให้รอนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
พอดีพี่เข้ามาก่อนเวลานิดนึงนะฮะนัดกันบ่ายโมง
ไม่เป็นไรค่ะนี่เข้ามาก่อนแล้วก็มาดูรถก่อนด้วยค่ะ
ไม่เป็นไร ได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตไลฟ์สดอีกนิดนึงแล้วปิดคลิปกันนะ
ได้ค่ะตามสบายเลยค่ะตามสบายเลยค่ะขอบคุณค่ะ
พี่นะขอบคุณมากเดี๋ยวพี่รอผม5 ทีนะ
ได้ได้
นะครับ วันนี้เจ้าของรถของเรามาถึงแล้วนะฮะเตรียมออกรถ Honda Civic FB ตัวไฮบริดสวยมาก 80,000 กิโลเองเพื่อนๆฮะนะ 80,000 กิโลโหรถสวยจริงๆนะเพื่อนแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยฮะนะครับ 80,000 กิโลนะเนี่ยหมุนให้ดูหน่อยครับ พอดีพี่เข้ามาก่อนเวลานิดหนึ่งก็เลยยังไม่ได้เอารถนะ ใส่โบนะครับ ตอนแรกเลี้ยงไว้ตรงนี้เพราะข้างด้านหน้าเดี๋ยวกลัวฝุ่นเยอะเพื่อนๆครับก็เลยมาอยู่ด้านหลังโชว์รูมหน่อยมันลึกโชว์รูมเราลึกกว่า100 กว่าเมตรเนี่ยฮะนะหลบฝุ่นหลบอะไรนะฮะเพื่อนๆครับก็เลยนะฮะก็เลยนะครับก็เลย นะเดี๋ยวจะเอารถลำเลียงออกไปข้างนอกแล้วนะครับให้น้องชอนปล่อยรถให้ลูกชายปล่อยรถนะครับ ต้องยินดีกับพี่นิดด้วยที่ได้รถสวยๆเลขไมล์แค่ 80,000 กิโลเองเพื่อนๆฮะสวยมากผม มีความยินดีจริงๆนะเราหารถสวยๆมาเสิร์ฟให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับแต่ละคันไม่ได้หามาง่ายๆนะเพื่อนๆนะครับก็ตั้งใจทำจริงๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเดี๋ยวผมจะมีกลุ่มรถ มาดูนิดนึงกลุ่มรถ เป็นรถ VIP นะฮะผู้ใหญ่ผมมาฝากขาย เพื่อนๆนะฮะผู้ใหญ่ผมมาฝากรถหรูๆขายนะฮะนะครับ เดี๋ยวต้องบอกเพื่อนๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะรอราคาอยู่นะฝากขายแค่3คันเองนะครับเพื่อนๆฮะ เนี่ยนะครับเพื่อนๆฮะ3คันนี้นะฮะรถผู้ใหญ่ผมมาฝากขายเพื่อนๆนะฮะนะครับเนี่ยฮะ เป็นเจ้าเปอร์โยต้องคุมผ้าไว้นะฮะ เป็นเจ้าเปอร์โยรถผู้ใหญ่จริงๆที่ผมนับถือด้วยนะครับ วิ่งหมื่นกว่ากิโลนั่นเองนะฮะนะครับ ที่วิ่งใช่หมื่นกิโลได้ไหม วิ่งประมาณหมื่นกิโลเปอร์โยเปิดประทุนนะฮะนะคุมผ้าไว้เดี๋ยวหลังปีใหม่ผมจะมาทำคลิปให้นะฮะนะครับเปอร์โยเปิดประทุนเปอร์โย207นะครับเลขไมล์หมื่นกิโลผู้ใหญ่นี่รถผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะฮะเนี่ย5คันเนี่ย นะครับ 5-6 คันนี้รถผู้ใหญ่ผมหมดเลยนะเนี่ยฮะ เขามาฝากผมจอดพอดีบ้านท่านพอดีทำบ้านก็เลยมาฝากผมจอดก็เลยมาฝากผมขายเลยนี่เฟียสนะฮะเฟียส500นะฮะ 9,000 โล 5-6,000 โลเอง เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะแต่ทะเบียนไม่ได้ให้นะทะเบียนรถผู้ใหญ่ไม่ให้คันนี้เขาไม่ขายคันนี้ให้ภรรยาท่านใช้คันนี้ท่านไม่ขาย นี่คันนี้ก็รถท่านเนี่ยรถบ้านท่านนั้นเลยนะครับ ท่าน มาฝากผมจอดอยู่นะฮะ นะครับนี่มิซูโอกะนะผมมีสีดำอยู่นี่ท่าน รุ่นนี้มี12คันในประเทศไทยนะฮะผมเพิ่งรู้กับท่านเนี่ยนะฮะมี12คันในประเทศไทยนะฮะนะครับนะ ผมก็เป็น1ใน12คันท่านก็เป็น1ใน12คันนะครับนะแต่เลขไมล์ท่านน้อยกว่าผมผมเลขไมล์ 40,000 กว่า นะครับของท่านเลขไมล์แค่ 8,000 โล <laughs> ของท่านเลขไมล์ 8,000 โลคันนี่รถท่านนะฮะรถท่าน MX5 ท่านสะสม อันนี้ท่านไม่ขายนี่รถที่ท่านขายก็คือมี เฟียส500นะฮะ 9,000 โลมินิคูเปอร์นะฮะ มินิคูเปอร์วันเนี่ยเลขไมล์น้อยมากซื้อรถพวกนี้ซื้อป้ายแดงหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวหลังปีใหม่นะฮะ มินิคูเปอร์นะครับวันนะครับสวยมากนะครับเพื่อนๆ นะครับแล้วก็เปอร์โยคันนี้นะครับเปอร์โยคันนี้ด้วยนะครับเปอร์โย207เปิดประทุนได้ นะครับเพื่อนๆฮะ รถพวกนี้รถสะสมของผู้ใหญ่ผมเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวท่านจะมาฝากผมขายผมรอราคาท่านอยู่ หลังปีใหม่ท่านจะบอกว่าขายเท่าไหร่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากได้รถแนวนี้นะซื้อไปเลยนะฮะเพราะว่าเลขไมล์เนี่ยหลักพันโลเองหลักหมื่นกิโลเองเพื่อนๆฮะนะครับสวยจริงๆเป็นรถสะสมของผู้ใหญ่ผมเองนะครับเพื่อนๆครับนะโอเควันนี้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวผม ลาท่านก่อนแล้วอาจจะรอบบ่ายอาจจะมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับปีใหม่เราไม่หยุดนะครับสวัสดีครับครับครับ